เมียจ๋า
มึงจะเรียกทำไม
ฉันขอโทษที่ช่วงนี้ฉันนอนกรนนะไปเธอนอนไม่หลับเลย
กูไม่ได้โมโหที่มึงนอนกรน
แล้วโมโหอะไรจ๊ะ
โมโหที่มึงไปติดต่อขอของฟรีเขา
ไม่ได้ขอของฟรีเขาเคยติดต่อจะมาขอสปอนช่องเธอไง
แล้วกับปอนบ้าล่ะกูรำคาญมากอันนี้ไม่ใช่เครื่องรีดผ้านะคะเครื่องที่แพมใส่ประจำอ่ะมันเรียกว่าเครื่องช่วยหายใจเวลาตอนหลับแล้วแพมจะหยุดหายใจแพมใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่ไม่รู้ 50,000 หรือ 60,000 ที่คุณซื้อตอนนั้นอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
เออฉันซื้อให้เธอเป็นของขวัญ
พอเสร็จปุ๊บคุณก็ไปซื้อแบบถูกมาแล้วก็มาใช้เองแล้วก็พัง
เออ
แล้วพอเสร็จปุ๊บก็แบบ
ไม่ได้พังจ้ะ
กูบอกให้ซื้อไปทีเดียวมันจบผัวกูก็ โทรหามันให้ฟรีตอนแรกนัดกูวันนี้การตลาดบอกว่าไงรู้ปะให้กูเลื่อนไปเป็นสิ้นเดือนได้ไหมคะแล้วไม่โทรมาบอกนะกูโทรไปถามเอง
เออ
ให้กูแคนเซิลงานเขา
เครื่องนี้ดีไหมครับเจ้าหน้าที่ครับเรียนเชิญ
มึงไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเครื่องเนี่ยถูกกว่าค่าตัวกูอีก ให้กูหยุดได้อยู่นิ่งๆบ้างได้ไหม
เจ้าหน้าที่ครับคุณฝ้ายครับเชิญเลยครับ
คุณฝ้ายไม่ต้องค่ะนั่งพักก่อนนะคะกูบอกซื้อเถอะมึงถ้าไม่ซื้อกูจะเลิกกับมึง
เออแน่จริงยกมือไหว้ผัวขอร้องสิ
กูไหว้แหละหยุดขอของฟรีของเขาสักทีกูจะด่ายับเลยมึงจำไว้
อาคัดสามสอง
การตลาดมึงจำไว้
อุ้ยโกรธยังสวยเลยจ้ะเมียจ๋า เมียจ๋าอยากให้ผัวเนี่ยใช้แบบไหน
เรื่องของมึงเลยที่เครื่องที่แพมใส่อยู่เนี่ยเป็นหน้ากากรุ่นอย่างนั้น
รุ่นอย่างไหนจ๊ะ
รุ่นที่มึงถ่ายอยู่นั่นแหละ
นี่ รุ่นนี้
ขออนุญาตเขาหรือยัง
เวลาเมียด่าเมียบ่นเมียพูดเยอะรัดปากเมียเลย
อันนี้เนี่ยสำหรับกับคนหน้าย้อยหน้ายานกูไม่ต้องพึ่งโบท็อกแล้ว รัดหน้าไปเลยค่ะหน้ามึงจะได้เรียวได้
เออ
V shape นะคะนู่นอันนู้นน่ะรัดคางด้วย
อ๋อ ดิ
ใครแก้มย้อยมีปัญหาเนี่ยใช้ตัวนี้ไปเลย
ไหนรัดหน่อยสิจะรู้ว่าเมียฉันด่าได้ไหมถ้าด่าไม่ได้ซื้อเลย10 อัน
ไม่มีอุปสรรคต่อการด่าค่ะ
อันนี้คืออะไรครับเจ้าหน้าที่
พอดีมันเป็นตัว gateway เฉยๆค่ะ
เกตเวย์เฉยๆค่ะ
สรุป power bank
เราเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานหนักมากพอกูเหนื่อยผัวก็ลุงลังอีกมันไม่จบ
อ้าว จะให้ฉันแฉคนดูไหม
ก็กูนอนกรนแฉไปเลยมึงเปิดเลยแน่จริงเปิดเลย แล้วมึงเอาของมึงดูด้วยนะเอาของมึงลงเองด้วยนะบอกกูรำคาญแล้วซื้อไปให้จบเถอะกูเหนื่อย
เออ
กูจะทำงาน
เอาดูนี้เจ้าหน้าที่เขากลัวเธอหายใจไม่ทันเนี่ยเห็นไหมเอาพัดลมมาตั้งให้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ให้กูรอดห่วงนั่นน่ะ
เครื่องก็สวยเมียก็สวย
มึงจะมาสวยอะไรตอนนี้เครื่องก็เล็กกว่าเดิมกูจะตายก่อนอยู่แล้วต้องรอให้มึงมางานเหรอแล้วมึงก็มาให้งาน มึงจ่ายแค่นี้จบมาซื้อที่ร้านเลยจบ
ก็จะต้องเก็บเงินไปเลี้ยงเมียยามแก่ไง
มึงเคยเลี้ยงกูเหรอ
เลี้ยงบ่อยจะตายไป
เลี้ยงแบบอดๆอยากๆอ่ะเมื่อวานกูก็โอนตังไปให้แล้วนะโอนให้ 40,000 เลยอ่ะค่าอุปกรณ์ 5,000 เดี๋ยวกูออกให้อีก
ไม่ต้องแล้ว
ใช้แล้วถ้าไม่ดีเดี๋ยวกูก็กลับมาด่าอีกนั่นแหละ
ด่าใคร
ด่าเจ้าของร้าน ที่เราเลือกร้านนี้นี่คือเราสุ่มเราโทรศัพท์มา
เออ
แล้วเขาบอกเขาปิด 6 โมงเย็นแต่ถ้าคุณซื้ออ่ะทุ่มหนึ่งกูก็รอ
เออ เออ
ตอนนี้เนี่ยทุ่มครึ่งแล้ว
เออ
ยังขายไม่ได้เลย มึงอยากให้กูทำอะไรต่อ
อยากให้นั่งยิ้มเฉยๆจ้า
ยิ้มหา หน้ากูเนี่ยโบท็อกตายหมดแล้วเนี่ย ใส่ยังไงเนี่ย MadamPam ชอบใส่อย่างนี้แพมใส่อย่างนี้จริงๆนะคะเนี่ยมึงไม่ต้องพูดมึงหุบปากไปที่นี่อยู่ที่วัชรพล
รู้ไหมว่าทำไมต้องซื้อเครื่องนี้
กูไม่อยากรู้
เวลาฉันหยุดหายใจฉันตื่นมาตอนกลางคืนนะเช่นเห็นเธอนอนอ้าขา
ก็สรุปคือเหม็นแต่อันนี้แล้วมันช่วยให้หายไม่เหม็นเหรอปลาเค็มเนี่ย
ก็เห็นเมียแบบบางทีอ้าขาอยู่ตื่นกลางคืนนึกว่าพร้อมใช้งาน
มันกระพือเปิดพัดลมแรงเท่าไหร่
45,000 บาทจ้า
แค่นั้นแหละมึงจ่ายไป
นี่มีดั้งหลายแบบเลยเห็นไหม
ช่างแม่งมันกูไม่ได้สนใจ
บางอันยื่นออกมาเป็นนอเลยนะ
ลองดูนะคะมีเครื่องหลายแบบตอนที่รุ่นที่แพมซื้อเป็นเครื่องสีดำแต่ถ้ามีเครื่องสีขาวนะตอนนั้นกูซื้อเครื่องสีขาวจะดีกว่าอีก
เครื่องสีขาวแพงกว่ารู้ไหม
ไม่รู้กูพร้อมจ่าย กูยังแพงกว่านี้อีก แล้วใช้ใช้ไม่คุ้มเลยนะใช้กับผัวคนเดียวเนี่ย
คุ้มแล้ว
ของเพื่อนฉันน่ะทำมาเนี่ยใช้ไม่ต่ำกว่า100ไม่ใช่100 ครั้งนะ100 คน
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นจ๊ะ
ส่งสีหน้าถึงอีกาตลาด
คุณป้ายครับ
ขอบคุณนะคะพี่ยุ้ย
หันหลังนะครับหันหลังหันหลังหันหลัง เอาผมบังสายบังกระเป๋าบังอีก
ผมบาง เห็นอย่างนี้นะฟันแทงไม่เข้านะจ๊ะ
ทำไมจ๊ะ
ยิ่งกว่า5แถวจ้ะมีดาวล้านดวงติดอยู่ข้างหลังจ้ะมี5แถวแทงไม่เข้า
อ๋อลูกศิษย์ครูกายแก้วก็ไม่บอก
อันนี้นะคะเป็นของสมน้ำหน้าคุณนะคะที่ทางร้านเขาให้ก็มีเคสมีกระเป๋า นะคะรู้สึกดีขึ้นมากเลยจากการที่ด่านะคะ
แล้วคนอื่นซื้อเนี่ยจะแถมเคสแถมกระเป๋าให้ไหม
ถ้ามีปัญญาซื้อก็ซื้อเถอะค่ะจะได้ไม่ปวดหัวเหมือนดิฉันนะคะขอบคุณร้านด้วยนะร้านชื่อร้านอะไรนะ
3M แบตเตอรี่
3N 3N พี่เขาบอกว่า 3N มึงจะไป 3M อะไรล่ะแหมถูกกว่า100 เดียวบ้านอยู่สวนสยามไปสั่งนุ่นแบตเตอรี่มาจากวังหิน